ข่าวด่วนนะครับ วันนี้ที่สปปลาววันเดียวเลยครับ พบผู้ติดเชื้อถึง ยี่สิบแปด คนด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ จากข่าวที่แล้วนะครับที่เรานำเสนอไปนั่นคือหมายเลขที่ ห้าสิบเก้า นะครับที่ติดมาจากคนไทย สอง คนที่ลักลอบหนีเข้าไปจากเมืองไทยนะครับ เพื่อที่เข้าไปเที่ยวงานสงกรานต์ปีใหม่ที่สปปลาวนะครับ ตั้งแต่เมื่อวันที่ หก ที่เจ็ดเนี่ยเราก็ได้พบผู้ติดเชื้อหมายเลขที่ ห้าสิบเก้า เนี่ยตอนนี้ที่อยู่ในโรงหมอนะฮะ แล้วก็ผลปรากฏออกมาว่ามีผู้ติดเชื้อของหมายเลขที่ ห้าสิบเก้า เนี่ยมีด้วยกันถึง ยี่สิบหก คนด้วยกันเลยครับ แล้วณปัจจุบันณเวลานี้ยังมีการตรวจเชื้อกันอยู่นะครับ บุกตรวจกันอยู่ว่าใครที่มีความพัวพัน มีความข้องเกี่ยวที่ได้สัมผัสตัวหรือไปในสถานที่นั้นๆเนี่ยต้องมีการตรวจเชื้อนะครับ ณวันนี้ก็กำลังตรวจกันอยู่ แล้วสถานที่แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยก็ออกมาค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะเขาเข้าไปถึงแล้วเนี่ยเขาได้ไปเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะ ไปทั้งวัดต่างๆ ไปทั้งร้านนวด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไปทั้งร้านคาราโอเกะ ร้านผับ ร้านกินดื่มนะฮะ แล้วผลของวันนี้ก็ออกมาพบว่าทั้ง ยี่สิบหก คนที่ตรวจเจอในนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ แล้วก็บวกกับอีก สอง คน สอง คนนั้นเนี่ยเป็นคนที่เป็นแรงงาน เป็นชาวลาวที่เป็นแรงงานที่มาทำงานอยู่ที่เมืองไทยครับ แต่กลับไปโดยถูกวิธีทางด่านกักตัว สิบสี่ วันครับ แล้วก็ผลปรากฏออกมาเนี่ยพบว่าเขามีเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่นะฮะ ตอนนี้ก็เลยนำตัวเขาเข้าไปรักษาตัวนะครับ ไปปิ้นป่วยอยู่ที่โรงหมอที่แขวงจำปาสักนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะมีคนที่รักษาตัวอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์อยู่ที่ สามสิบเอ็ด คนนะฮะ แล้วก็อยู่ที่แขวงจำปาสักเนี่ยอยู่ สาม คน อยู่ที่สารวัน หนึ่ง คนครับ แล้วก็สวรรณเขตอยู่ สอง คน อยู่ที่คำม่วน หนึ่ง คนนะฮะ แล้วก็แขวงบริคำไซอยู่ หนึ่ง คนครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายดียังไม่มีผลออกมานะครับ เป็นคนที่แข็งแรง แล้วก็ยังไม่มีผลออกมาว่ามีไข้หรือมีอาการหนักหนานะฮะ ตอนนี้ก็ยังรักษาตัวกันอยู่ แต่กลับมาดูกันครับว่าที่นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยมีผู้ติดเชื้อที่เกี่ยวข้องกับหมายเลข ห้าสิบเก้า เนี่ยกี่คนบ้างนะฮะ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับ เมื่อวานนี้เราบอกว่าเขาไปต้องหลายที่เนี่ย อันที่หนึ่งคือไปร้านนวดที่ หนึ่ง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  นะฮะ ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อถึง สาม คนด้วยกันครับ เป็นเพศหญิงอยู่ สอง คนนะฮะ แล้วก็เป็นเพศชายอยู่ หนึ่ง คน ก็คงจะเป็นลักษณะของการที่อยู่ในสถานที่เดียวกัน แล้วก็ติดเชื้อกันไปมานะฮะ อันที่สองก็คือไปที่ร้าน Diamond Karaoke อันนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่ สอง คนครับ แล้วก็เป็นผู้หญิงทั้งคู่ครับ อันที่สามคือ Marina Night Club นะครับ อันนี้เป็นผู้ติดเชื้ออยู่ สาม คน เป็นผู้หญิงทั้งหมดครับ ทั้ง สาม คนเลยนะฮะ ร้านที่สี่คือร้าน Funny แปดสิบเก้า ร้าน Funny แปดสิบเก้า เนี่ย คนที่ลักลอบมาจากเมืองไทยนะครับ ทั้งสองคน แล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อหมายเลข ห้าสิบเก้า เนี่ย ได้ไปร้านนี้ถึง สอง วันด้วยกันนะครับ แล้วผมก็เห็นจากคลิปเนี่ยก็คนจะเยอะมากเลยแหละ แล้วตอนนี้พบผู้ติดเชื้ออยู่ สอง คนนะครับ เป็นผู้หญิง หนึ่ง และก็ชาย หนึ่ง ครับ แต่ อันนี้คงจะต้องรอดูผลในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ต่อไปนะครับ เพราะว่าผู้ที่เกี่ยวข้องของร้านตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ร้านบาร์แอนด์คาราโอเกะแปดหนึ่งหนึ่งแปดมีผู้ติดเชื้ออยู่หนึ่งคนครับ เป็นผู้หญิงครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอีกสิบห้าคนนะครับ นั่นคือระหว่างทาง นั่นคือที่เขาได้ไปเที่ยวไปกินร้านอาหารหรือว่าไปแวะที่อื่นๆนะฮะ มีด้วยกันถึงสิบห้าคนก็คือเป็นสถานที่ต่างๆก็คืออยู่ที่อู่รถโพนตองนะฮะ แล้วก็ บ้านโพนธรรม ผมอาจจะอ่านผิดไปบ้างนี่ต้องขอประทานโทษนะครับ อยู่ที่บ้านโพนธรรม บ้านหนองท่าใต้นะฮะ บ้านสีไข่ บ้านหนองพะเยา แล้วก็บ้านสะพานทองใต้นะฮะ ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สิบห้าคนด้วยกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันผลกระทบอันเนี้ยมันเริ่มกระจายออกไปและเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นนะ ก็เป็นเพราะว่าคนเพียงไม่กี่คนครับลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย อันเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย มันเป็นสิ่งที่มักง่ายแล้วกัน แล้วเราก็ไม่ควรทำนะฮะ ทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาว หรือจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่ ณวันนี้มันได้เกิดเหตุการณ์อันนี้ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ กฎหมายของสปป.ลาวเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาหนัก อันนี้เนี่ยมันเป็นกฎหมายคดีอาญาเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องการแพร่เชื้อพยาธิที่ร้ายแรงนะ ถ้าเกิดคุณคนใดคนไหนนำพาไปแล้วก็เอาเชื้อโรคเนี่ยไปแพร่ระบาดให้กับ คนหรือชุมชนนั้นเนี่ยคุณจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วก็รับผิดชอบคนที่ติดด้วยนะฮะ คุณจะโดนค่าปรับแล้วนะ คุณจะต้องรับผิดชอบกับคนต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงคือกฎหมายคดีอาญานะครับในปี สองพันสิบเจ็ด เกี่ยวกับเรื่องการแพร่เชื้อพยาธิที่ร้ายแรงเนี่ยเป็นมาตราที่หนึ่งร้อยสิบเก้าของสปป.ลาวนะครับ ก็คือว่าผู้ติดเชื้อพยาธิที่ร้ายแรงหากนำเอาเชื้อพยาธินั้นๆไปแพร่ขยายสู่ บุคคลอื่นโดยเจตนาจะลงโทษตัดอิสรภาพนะครับตั้งแต่ สอง ปีถึง ห้า ปีด้วยกัน และจะถูกปรับไหมนะครับเป็นเงิน สิบ ล้านถึง ห้าสิบ ล้านกีบเลยครับ แล้วถ้าบุคคลใดเจตนาหากนำเอาเชื้อพยาธิที่ร้ายแรงนะครับไปแพร่ขยายอยู่ให้กับบุคคลอื่นเนี่ยจะถูกลงโทษตัดอิสรภาพตั้งแต่ ห้า ปีถึง สิบ ปี อืมแล้วก็จะถูกปรับไหมอันนี้แรงขึ้นเข้าไปอีก สามสิบ ล้านถึง เจ็ดสิบ ล้านกีบเลยครับ ในกรณีที่ผู้กระทำผิดหากได้นำเอาเชื้อพยาธิที่ร้ายแรงไปแพร่ขยายสู่บุคคลอื่น เป็นอาจินหรือ มีการจัดตั้งเป็นกลุ่ม จะถูกลงโทษตัดอิสรภาพตั้งแต่ เจ็ด ปีถึง สิบห้า ปี และจะถูกปรับไหมตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ ล้านกีบเลย อันนี้หนักสุดเลยครับก็คือ เจ็ดถึงสิบห้า ปี แล้วก็ปรับสูงสุดถึง เจ็ดสิบ ล้านกีบเลยนะฮะ อันนี้โทษแรงมากๆเลยครับ อันนี้อยากจะฝากบอกพวกเรานะครับ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาว ถ้าเกิดจะลักลอบหรือว่าจะหนีเข้าไป คุณมีเชื้ออยู่ในตัวแล้วคุณก็ มาจากชุมชนที่มีผู้ติดเชื้อเยอะแล้วคุณก็เข้าไปแล้วคุณก็ไปแพร่เชื้อกระจายเนี่ยคุณต้องโดนค่าปรับแล้วแล้วคุณจะต้องติดคุกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ก็คงต้องฝากเราทุกคนนะครับว่าอย่าทำเลยครับทั้งหมดเนี่ยร่วม แปดสิบแปด คนที่มีผู้ติดเชื้อในสปป.ลาวนะครับจะมีสัก ห้าหก เคสเท่านั้นแหละที่จะเข้ามาแบบผิดกฎหมายนะฮะถ้าเราจำได้หน้าแรกๆก็จะเป็นทางด้านบ่อแก้วนะฮะทางด้านบ่อแก้ว นั้นประมาณสักสองครั้งนะฮะแล้วก็มาครั้งนี้ก็คือห้าสิบแล้วก็ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าแล้วก็หกสิบนะฮะที่เข้ามาแบบผิดกฎหมาย ซึ่งแต่ละครั้งที่มาแบบผิดกฎหมายเนี่ยมันมีผลออกมาทุกครั้งเลยนะครับอย่างจำได้อย่างที่แขวงบ่อแก้วนี่ก็ปิดแขวงเลยนะครับแล้วณตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะวุ่นวายปิดร้านปิดบ้านปิดโรงเรียนปิดอะไรบางอย่างนะฮะอันนี้เราก็คงต้องรอฟังข่าวกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ยังไงซะก็คงอยากจะเอาใจช่วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับอย่างที่ไทยเนี่ยที่ไทยก็เยอะเหมือนกันนะฮะวันหนึ่งก็เป็นพันคนแต่ไอ้สิ่งที่เราทำได้กันอยู่ทุกวันเนี่ยก็คือพยายามที่จะไม่ออกไปไหนพยายามที่จะหยุดไม่เคลื่อนที่หรือจำเป็นที่จะต้องออกไปจริงๆเนี่ยเราต้องใส่หน้ากากอนามัยครับแล้วเว้นระยะห่างประมาณหนึ่งเมตรเป็นอย่างน้อยอันนี้ทำจริงๆครับทุกคนเนี่ยระวังกันหมดเลยแล้วก็ล้างมือล้างไม้ตอนนี้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับแล้วสังเกตได้เลยครับว่าเวลาเราเดินกันเนี่ยเราจะระวังเลยฮะโดยที่เราจะไม่สวนกันเราจะเดินห่างกันหรือจะกินอาหารเนี่ยเราก็จะถอดหน้ากากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนการกินเราจะไม่คุยกันเลยครับแล้วเราก็รู้ทันทีว่าเด็กเสิร์ฟหรือพนักงานเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะใส่หน้ากากอนามัยเราก็พยายามรีบกินแล้วก็รีบกลับบ้านนะฮะเราจะพยายามทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันหมดไปได้เร็วที่สุดและขอเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับสปป.ลาวแล้วก็ชาวลาวทุกคนนะครับขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะครับ
คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชาชาดาชาชา
คราวหน้า
ไทยลาว
ถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง
together
THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆนะครับทุกคนเป็นกำลังใจครับ
ไทยลาว together.